ใหม่เป็นแบบโอ้โห dance version น้องน้องเวอร์ชันเดิมสิไหนไหนน้องๆน้องๆตัวเล็กๆนี่ร้องเพลงแหล่ได้ไหมคะเพลง
สวัสดีครับ กับผมเพชรคู่ อิสมาเอ ตอยิบะอาเวกจิ
เมรีของพี่กระแตร้องได้เหรอ
จากปัตตานีครับผม
ร้องได้จริงเหรอนี่ไหนลองฟังไหนลองฟัง
วันนี้ผมได้รับสองสองตำแหน่ง
สุ
ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตำแหน่ง
ริยา ลาลา
อาร์ ดีติดตัวห้าสายครับ
สุด ขนาด
ได้รับ เจ็ดหมื่น บาทครับผม แล้วก็รางวัลต่อไปก็คือตำแหน่ง Diamond Director
นี่ถ้าเอื้อนขนาดนี้
ค่ะ
ผู้บริหารการขายระดับเพชร
ขึ้นมาร้องข้างบนเถอะลูกเฮ้ย
ตำแหน่งสูงสุดของบริษัท
ร้องเพราะมากเลยอ่ะเฮ้ย
DAXIN ประเทศไทยจำกัดครับผม
เฮ้ยคือร้องเพราะมากลูกขึ้นนี่เร็ว
ค่ะ ก็คือได้ได้รับตำแหน่งโทษนะคะ
ไม่มาเดี๋ยวพี่จะงวงฟาด
อ่า ก็คือได้รับตำแหน่งสองตำแหน่งก็คือเป็นรางวัลที่ได้ร่วมกันกับคุณภรรยานั่นเองนะคะเพราะว่าได้ร่วมกันสร้างและก็ร่วมกันทำงานขึ้นมาจนประสบความสำเร็จค่ะต้องถามเลยค่ะว่าก่อนที่จะมาได้รับรางวัลนี้ค่ะก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องถามว่ามีวิธีการทำงานยังไงการบริหารจัดการการตลาด
จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่กระแตเองภูมิใจนะคะทุกเวทีทุกครั้งเอางี้เลยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเก่าเพลงแหล่แล้วตอนแรกที่ออกมาเนี่ยกระแตกระต่ายคิดว่าอ่าไหนๆได้ร้องเพลงแหล่ก็ถือว่าได้อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งก็หนึ่งแล้วแต่ที่สำคัญคือเด็กๆตัวเล็กๆวัยรุ่นเนี่ยกลายเป็นว่าร้องเพลงแหล่แล้วมาร้องมาร้องเพลงเก่าๆเลยนะคะน้องคนนั้นร้องเพราะมากเลยอยากให้เอามาแล้วแบบรู้สึกภูมิใจตรงที่เด็กๆเนี่ยมาร้องเพลงของเรา
การที่จะให้ลูกค้ารู้จักสินค้าของเราเนี่ย มีการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับแรกๆในการทำงานของผมก็คือ
ได้นะคะดีใจนะคะแล้วก็ไปที่ไหนน้องๆร้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนชอบก็คือ
เกิดการชักจูงให้ลูกค้าเข้ามาประชุมหรือว่าฟังสัมมนา
ท่าเต้น cover กันเต็มเลยนะคะเมื่อกี้น้อง
ค่ะ
เกี่ยวกับสินค้าทุกตัวของบริษัท
เพราะมากเลยนะร้องเพราะจริงๆอ่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาโชว์กันต่ออีกหนึ่งโชว์สุดท้ายนะคะ
แล้วก็ ให้ทดลองใช้
ค่ะ
ใช้ดีก็ได้ผลก็
ในผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเราค่ะกับเวอร์ชั่นสนุกๆในเพลงเม
พรรคพวกก็บอกต่อบอกบอกต่อกันไปนะครับผม
รีนั่นเองไหนขอเสียงกับ
ค่ะ
แล้วก็ ในการทำงานของเราจะต้องจริงใจ
ค่ะ
จริงใจแล้วก็ทำงานเป็นทีม
จัดเลยค่ะ
ค่ะ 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 โอเคค่ะ จะถามคุณพี่หน่อยค่ะว่าทำงานกับค่าย DAXIN เนี่ยมาประมาณกี่ปีแล้ว แล้วมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ค่ะ
ค่ะ ทำงานมาก็สิบปีแล้วค่ะ แล้วก็รายได้ต่อเดือนก็หนึ่งแสนกว่าบาทค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ทำมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว รายได้ต่อเดือนตอนนี้นี่ประมาณแสนกว่าต่อเดือน
ค่ะ หนึ่ง แสนกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่นะคะ ก็เป็นผู้นำทั้งสองท่านนะคะ ที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ ร่วมกันทำงานจนประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลในวันนี้ถึงสองรางวัลด้วยกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ที่มาร่วมรายการในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาในงานวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนั่นเองนะคะคุณทักษิณาคะสำหรับค่ะช่วงเวลาของประกาศรางวัลค่ะคุณคือที่หนึ่งของ
ค่ะ ค่ะ
DAXIN นั่นเองโอ้โหเพราะ
อืมตื่นเต้นมากๆว่าใครจะเป็นคนได้รับรางวัลนี้
ถูกต้องเลยค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูแล้วก็ไปดูการประกาศรางวัลอันนี้เลยดีกว่าว่านักขายท่านไหนนี้นะคะจะได้รับรางวัลสำหรับคุณคือที่หนึ่งของ DAXIN ไปชมภาพบนเวทีกันค่ะ
ค่ะ
ครับภาคใต้กุลิศลาบุญโสดากรนะครับฝึกซ้อมนะครับเพื่ออบรมเรื่องของการพูดนะครับนัก motivate นะครับแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับมีขึ้นมาทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับสำหรับคุณกุลิศลานั้นรู้สึกว่าติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาได้นะครับในวันนี้ครับ และในลำดับต่อไปนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญคุณรุสลีคูนานะครับท่านรองประธานกรรมการบริหารนะครับบริษัท DAXIN ประเทศไทยจำกัดได้ให้เกียรติมอบรางวัลคุณคือที่หนึ่งของ DAXIN ประจำปีนี้นะครับ
นี้นะคะในการมอบวุฒิบัตรนะคะให้กับทั้งหกท่านบนเวทีเลยนะคะ เริ่มต้นชื่อท่านแรกนะคะ
คุณอมรรัตน์สินพิทักษ์ครับจากภาคกรุงเทพและปริมณฑลครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนี่คือบุคคลที่เก่งนะครับของพวกเราเป็นนักพูดนัก motivate นะครับ ลำดับต่อไปนะครับคุณอานนท์ชัยทองศรีครับจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลำดับต่อไปครับคุณชุมพรคุยวาปีครับจากกรุงเทพมหานครนะครับและปริมณฑล และติดตามมาด้วยครับคุณบัญญัติบุญเลิศครับจากกรุงเทพและปริมณฑล และติดตามมาด้วยนะครับคุณไตรนุ่มแก้วครับจากสงขลานะครับภาคใต้ และแน่นอนครับเราเชื่อว่าทุกท่านนะครับ คะแนนที่ได้ในครั้งนี้นะครับมาจากคณะกรรมการของแต่ละภูมิภาคทั้งหมดเก้าท่านด้วยกันและมาจากคะแนนที่ท่านผู้บริหารการขายระดับเพชรนะครับจำนวนหนึ่งร้อยท่านได้ร่วมกันให้คะแนนนะครับในการอบรมนะครับของโครงการออสเตรเลียเมื่อปี
ใช่แล้วค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจของผู้ที่สามารถพูดสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างโดนใจและประทับใจทั้งวิทยากร ผู้บริหารและคณะกรรมการทุกท่านมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ครับประกาศกันเลยดีกว่านะครับคงจะตื่นเต้นมากๆรวมถึงท่านรองรุสลีก็คงจะตื่นเต้น
ประกาศเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ดำริผู้คิดนะครับในส่วนของโครงการนี้นะครับครับรางวัลชนะเลิศ เอารองก่อนใช่ไหมฮะ
ขอเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ จะได้รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
อ่านะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการคุณคือที่หนึ่งได้แก่ ดีดี สุชาตาอาหารค่ะ
จากภาคตะวันออกนะฮะจากภาคตะวันออกได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งนะฮะ ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วนะฮะทุกคนพูดเก่งเหมือนกันหมดเลยนะครับในวันนั้นนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับ โครงการคุณคือที่หนึ่งของเล็กซินครับได้แก่ ภาค ภาคไหนครับ จาก ภาคใต้ครับคุณธวัชชัยนุ่งแก้ว หรือว่าคุณชัยนุ่งแก้วนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นนักธุรกิจอยู่ทางภาคกรุงเทพนะครับและปริมณฑลแต่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ภาคใต้นะครับขยายสายงานอยู่ทางจังหวัดสงขลานะครับอำเภอระโนดนะครับแล้วก็ขยายสายงานอยู่ทางกรุงเทพมหานครนะครับในเขตพื้นที่รามคำแหงบางกะปินะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
มีเข็มกลัดทองฝังเพชรด้วยนะครับที่ทางบริษัทเรามอบให้นะครับนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับ
และตลอดระยะเวลาที่รับตำแหน่งนะคะในหนึ่งปีก็จะมีภารกิจนะคะในการเดินสายโชว์ตัวและแสดงความสามารถในการพูดนะคะเชิง motivate นะคะหรือว่าการ motivation พูดสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับพี่น้องครอบครัว DAXIN ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ครับผมและแน่นอนครับสำหรับคิวแรกนะที่จะได้ฟังนะครับ
ค่ะ
เป็นคิวในห้องส่งของวันนี้
ถูกต้องค่ะวันนี้เราจะได้รู้จักกับตัวตนของเขาแน่นอนนะคะ
นะครับก็คือ
แต่เนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดก็อาจจะไม่ได้เต็มรูปแบบเหมือนตอนที่เขาประกวดกันนะคะ
ครับ
เอาแค่ว่าให้ได้พอหอมน้ำหอมเนื้อนะคะ หอมน้ำหอมคอ หอมเนื้อหอมคอ
ประมาณนั้น
เอาเป็นว่าดิฉันกำลังตื่นเต้น
ครับเรียนเชิญนะครับถ่ายภาพร่วมกัน
ค่ะถ่ายภาพร่วมกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณคนที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับท่านใดที่คิดว่าปีนี้ฉันจะคว้าตำแหน่งนี้บ้างเตรียมตัวกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะได้เข้ามาอบรมทั้งบุคลิกภาพ ที่จะรับรางวัลบนเวทีแถบนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็จะพบกับพวกเราสองคนนะที่ทำหน้าที่ในการสอนในการ
ค่ะ
train นะครับนัก motivate ในครั้งนี้นะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้ขึ้นรับรางวัลสูงสุด
ค่ะ
นั่นก็คือคุณคือที่หนึ่งของ DAXIN กันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเขาค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการได้รับรางวัลในวันนี้
ใช่แล้วนั่นเองค่ะ ใช่แล้วอืม
ว่ามีการทำงานอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างดีใจขนาดไหน
ถูกต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เนี่ยดิฉันได้ยืนอยู่กับอีกหนึ่งนักขายตรงค่ะ ที่วันนี้เนี่ยได้รับรางวัลเกียรติยศค่ะตำแหน่ง ดี ๆ Diamond Director นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ ดิฉันอมรรัตน์ สินพิทักษ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยได้รับตำแหน่ง ดี ดี Diamond Director เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรางวัล
ค่ะ ก็รู้สึกเอ่อดีใจและภาคภูมิใจนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้นะคะ เพราะว่าตัดสินใจสมัครในวันแรกเนี่ย อยากสมัครเพราะว่าอยากให้คุณน้าได้ทานเห็ดหลินจือถูกลง เพราะว่าคุณน้าเป็นมะเร็งค่ะ
ค่ะ
เป็นมะเร็งเต้านม แต่ว่าในตอนนี้คุณน้าเนี่ยทานเห็ดหลินจือฟรีเลยนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวทุกคนก็ทานเห็ดหลินจือฟรี แล้วเราก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ คือก่อนที่จะมาทำอ่าธุรกิจขายตรงแล้วก็มาร่วมงานกับทาง DAXIN เนี่ยคือแบบใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเองมาก่อนแล้วก็ถึงเข้ามาร่วมงานร่วมงานด้วยใช่ไหมคะ
คือว่าสมัครก่อนค่ะ เพราะว่าแม่ทีม upline แนะนำว่าถ้าสมัครแล้วเนี่ยจะทานเห็ดหลินจือในราคาที่ถูกลง
อา
ทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากสมัคร เพราะว่าเราเองก็รายได้ไม่ได้เยอะค่ะ เหมือนเราเป็นสาวโรงงานแล้วน้าเนี่ยคุณน้าเขาไม่ได้ทำงาน เพราะเป็นพอเป็นมะเร็งปุ๊บทำงานไม่ได้แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าทานเห็ดหลินจือถูกลง แล้วเรายังมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยเราก็เลยสนใจก็เลยลองทำดู ก็สำเร็จค่ะ
ค่ะ แล้วก็ร่วมงานกับทาง DAXIN มานานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
อ๋อปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม ปีแล้ว โอ้โฮ เราก็เรียกได้ว่าแค่ สาม ปีเนี่ยประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้เลย มีวิธีการทำงานยังไงบ้างคะ
ก็จะเปิดใจ downline สมาชิกกันนะคะ เพราะว่าจากความความจริงใจค่ะ แล้วก็ต่อเนื่อง ก็จะบอกเลยว่าคุณน้าเนี่ยป่วยอย่างนี้อย่างนี้น่าจะบอกความจริงทุกอย่างเลย ทำไมเราเราถึงเข้ามาทำตรงนี้เนี่ย ก็เพราะคุณน้าเพราะโรคต่างๆ
ค่ะ
แล้วเสริมเข้ามาคือเรื่องของธุรกิจเรื่องของรายได้ ที่เราได้ทำแล้วแล้วเราได้รับจริงๆเราก็จะบอกส่วนนี้กับกับผู้แนะนำผู้มุ่งหวังของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็บอกด้วยความจริงใจ ไม่ไม่ไม่โกหกไม่ปิดบังค่ะ ก็เลยถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าแบบสมัครเองทานเองใช้เองแล้วก็แบบยังแบ่งปันสู่คนอื่นอีกด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็ร่วมงานกับทาง DAXIN เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ ทุกครั้งเนี่ยที่ที่มาบริษัทจะรู้สึกว่า มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือพนักงานบริษัทนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้บริหาร
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยคาดคิดเลยว่าผู้บริหารจะแบบอบอุ่นเป็นกันเองขนาดนี้นะคะ จากที่เราประสบการณ์ที่เราได้พบกันบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปต่างประเทศด้วยกันมาที่เกาหลีค่ะก็คือได้ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผู้บริหารเลยว่าจริงๆแล้วอ๋อเป็นกันเองมากนะอบอุ่นมากไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แบบสูแบบไม่ได้อยู่สูง
อ๋อ ค่ะ ไม่ได้กลัวไม่ได้รู้สึกเกร็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ได้อยู่แบบว่าคนละชั้นกับเรานะเขาก็เป็นเหมือนเรา
แต่ให้ความรู้สึกแบบ เป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ เป็นคนกันเองเหมือนเราเขาทำตัวกันเองมากอะค่ะแล้วก็พี่ๆสมาชิกทุกๆท่านเนี่ยคือทุกท่านจะแบบ
ค่ะ
เอ็นดูรักแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆอะค่ะ แม้กระทั่งคนละสายงานก็แบบว่ารักแล้วก็ให้คำปรึกษาดูแลเราเหมือนเราเป็นประหนึ่งพี่น้องกันเลย
ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเสมือนอีกหนึ่งครอบครัวที่แบบมีความอบอุ่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีนักขายหน้าใหม่ๆเนี่ยนะคะเข้าสู่งานขายตรงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากให้แนะนำวิธีการทำงานสำหรับนักขายหน้าใหม่นิดนึงดีกว่า
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเราเองก็ยังยังเป็นเอ่อคนที่ บอกตรงเลยว่าความรู้ก็น้อยนะคะแล้วก็ยังเป็นอะไรที่ใหม่มากๆแต่ว่า เอาง่ายๆว่าเอาเป็นความจริงใจค่ะจริงใจแล้วก็เป็นตัวของเราเองดีที่สุดเลยไม่ว่าจะทำอะไรทุกๆอย่างทุกๆอาชีพนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ มีคุณธรรมเท่านั้นนะคะก็ประสบความสำเร็จได้เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะเป็นนักขายตรงที่ประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยมีความซื่อสัตย์แค่นั้นเป็นเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครที่อยากจะมีเอ่อเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการขายตรงเนี่ยนะคะลองกลับไปไปใช้ไปปรับใช้กับตัวเองก็ได้นั่นเองค่ะวันนี้เนี่ยนะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณรักษินาคะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นี่นะคะจะเป็นการประกาศรางวัลเกียรติยศที่เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุด
อืม อื้อฮื
ในวันนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะ
อตำแหน่งผู้บริหารใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับนี้เลยค่ะรางวัลผู้บริหารนะคะการขายระดับเพชรดีๆนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึงเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยากที่จะทราบแล้วว่าใครเนี่ยนะคะจะได้รับรางวัลที่สูงที่สุดในวันนี้เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาค่ะไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ถ้าพูดตรงๆก็ สายการสายแรก ของลำปาง ต้นๆระดับต้นๆของลำปาง นะครับ เพิ่งจะรับเพชรเม็ดแรก สิบสองปีที่รอคอย นะครับ ขอขอบคุณ ผู้แนะนำคุณเฉลิมขวัญลินฟอง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพอคลังสินค้าจังหวัดลำปางผอ.ไพศวรรณเรืองเกียรติพิษ พร้อมด้วยท่านประธานทวีศักดิ์อับดุลบุตร ท่านรองอุสมันเบนิสมาย ซึ่ง ได้ดูแล กับผมและ ลูกทีมอย่างดีและที่ขาดไม่ได้คือ downline ผมทุกท่านไม่ว่าที่อยู่ที่ลำปางอยู่ที่กรุงเทพโดยที่ผมไม่รู้จักเลยครับที่สนับสนุนให้ผมขึ้นเพชรในครั้งนี้ขอบคุณครับ
กรุงเทพมหานคร
ขอเสียงปรบมือให้เป็นกำลังใจกับผู้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
สวยงามมากๆนะครับ
ขอบคุณวิทยากรค่ะ ขอเรียนเชิญขอบคุณ ขอบคุณท่านประธาน ท่านรองประธาน คณะผู้บริหารทุกท่าน และครอบครัวเด็กซินทุกๆคนค่ะ ดิฉันนางนางสาวดีๆณัฐนิชาธนวิชัยค่ะ ผู้แนะนำคืออาจารย์ณัฐการธรรมสุนทร ครอบครัวเด็กซิน ตั้งแต่มาอยู่ครอบครัวเด็กซินมีความอบอุ่น และรู้สึกดีมีความสุขเด็กซิน ขอบคุณเด็กซิน เด็กซิน เด็กซิน ที่ให้ชีวิตดีๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นเกียรติกับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Diamond Director ค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ศูนย์จำหน่ายผู้บริหารระดับชั้น ผู้บริหารระดับเพชร ผู้ศูนย์จำหน่าย คลังสินค้า ครอบครัวแดซิน สมาชิกแดซิน ดิฉันชื่อธนพรเหมทุริน อยู่ใต้สายอยู่ผู้แนะนำของดิฉันคือคุณสมบัติแนบจันทึก อยู่ใต้สายงานของคุณสมัย คุณสวัยอนุบาล ขอบคุณ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณ downline และ upline ของดิฉัน ขอบคุณมากๆบริษัทแดซิน วันนี้ที่ที่มีวันนี้ที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีณวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Diamond Director ค่ะ
เป็นข้าราชการชั้นผู้นะครับอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือข้าราชการครูนะครับ
ครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านฮะกราบเรียนท่านประธานกรรมการบริษัท DAXIN ประเทศไทยจำกัดท่านรองประธานกรรมการท่านผู้บริหารตลอดจนถึงพี่เพื่อนน้องสมาชิกครอบครัว DAXIN ที่รักทุกท่านครับ ผมกุลเชษฐ์นวรักษ์แก้ววีจากจังหวัดน่านครับ ขอบคุณนะทุกทุกท่านนะขอบคุณที่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีอันมีเกียรติแห่งนี้ครับขอบคุณ คุณรำพันธ์เจดีวุฒิ director นะที่ได้แนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ดีๆครับขอบคุณ ดีๆสุวิมลมุกทาผู้บริหารสายงานซึ่งให้การดูแล และช่วยเหลือให้คำแนะนำอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณบริษัท DAXIN ประเทศไทยจำกัดครับที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆและได้ให้โอกาสกับพวกเราได้มีโอกาสร่วมธุรกิจขอบคุณ upline และ downline ทุกท่านที่ช่วยเหลือและสนับสนุนให้พวกเราได้มีโอกาสได้ยืนบนเวทีที่ทรงเกียรติแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทำอะไรทำไป ไม่ใหญ่ยิ่ง ทำอะไรทำจริงๆจะยิ่งใหญ่ ทำอะไรเรียนรู้ไป จะได้จริง ทำอะไร ใช้จริงจะยิ่งรู้
ทำอะไรทำให้เหมาะเพราะเป็นครู ทำอะไรให้คนชู ต้องรู้คุณ ทำอะไร ทำ ทำอะไร ขอประทานอะไรตื่นเต้นครับ ทำอะไรทำไปให้สุดยอด ทำอะไร